บาดแผลของการประสบภัยของการไม่มีคนช่วยเนี่ยคือมันเป็นการต่อสู้ที่มันโดดเดี่ยวมากนะไม่เหลือใครเลย พี่ไม่เคยปิดบังว่าพี่เป็นอีกหนึ่งบ้านเขาก็มีภรรยาจดทะเบียนพี่เป็นภรรยาไม่ได้จดทะเบียนเขาไม่ใช่คำว่าน้อยอ่ะเป็นภรรยาโดยโดยเปิดเผยที่ไม่ได้จดทะเบียนมันไม่มีใครแย่งใครได้หรอกค่ะไม่มีใครเลือกได้ไม่มีใครอยากทำร้ายใครมาอยู่ในจุดที่เรามีลูกแล้วอ่ะเราถอยไม่ได้ที่พี่อดทนมาเกือบสิบปีเพราะอดทนเพื่อลูกตอบแทนเขาที่วันนั้นเขาเข้ามาช่วยชีวิตแต่การยินยอมมันมันมีที่สุดของมัน
ล้วงลึกชีวิตกฤษอนงค์หรือเจ๊พัชผู้ก่อตั้งองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่ หลังเธอถูกแฉว่าฉากหน้าแสร้งทำเป็นคนดีช่วยผู้เสียหาย แต่ลับหลังแอบตบทรัพย์บอสพอสิบล้านคดีดิไอคอน จนถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงสองหน้า จากเรื่องนี้ค่ะทำให้ชื่อของกฤษอนงค์ถูกค้นหาว่าเธอคือใครกันแน่ และกฤษอนงค์ค่ะได้เปิดใจเล่าทุกเรื่องกับอีจัน และนี่คือชีวิตของกฤษอนงค์ที่เธอไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
พี่นั่งอยู่ มึงพูดกับมึงทำกับกูอ่ะ มันคนละอย่างพี่ก็เลยบอกกับเทวดาว่ากูบ้าพออย่าเอาบาปเอาแพะมาให้กูเพราะถ้าฆ่าพี่ตายมันรอดไงพ่อจำคำนี้ไว้นะคะอย่ายุ่งกับกูเพราะกูบ้า พี่ชื่อกฤษอนงค์ สุวรรณวงศ์นะคะอายุตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ดปีแล้วพี่เกิดสองห้าสองศูนย์เนาะ เกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลแต่ว่าเติบโตที่จังหวัดพิจิตรพี่ก็เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่งค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าพ่อเป็นข้าราชการเป็นครูใหญ่แล้วก็แม่เป็นแม่บ้านเลี้ยงดูเราแล้วก็ขายของสองขวบขวบพี่ก็เดินขายของกับแม่เราแม่ขายไข่นกกระทาปั้นขายตามบ้านพักครูพี่ก็เดินขายชาวบ้านเสียงพี่จะไปก่อนฉะนั้นเราขายของตั้งแต่เด็กเราไม่ได้มีความอายกับการทำมาหากินเพราะเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ทำแล้วครอบครัวเราได้ตรงนั้นตอนนั้นพี่สอบได้ที่หนึ่งพี่ขอรางวัลจากพ่อ พ่อไม่เคยให้นั้นการทำดีของพี่เนี่ยไม่เคยมีรางวัลตอบแทนแต่ว่าตอนเด็กน้อยใจเสียใจร้องไห้แต่พอเราเติบโตขึ้นมามันทำให้เราปลูกฝังว่าการทำดีไม่จำเป็นต้องมีรางวัล นี้พอเราอยู่บ้านนอกถึงเวลาเราเข้ากรุงกรุงในระดับเมืองกรุงก็คือตัวอำเภอเด็กมัธยมเราก็จะเจอเด็กเมืองเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนการเปรียบเทียบอะเด็กเมืองกับเด็กบ้านนอกอะมันจะต่างกันเยอะในช่วงของรอยต่อเราถูกบูลลี่เยอะหรือเขาจะมีกลุ่มก้อนของเขานักเรียนกระโปรงแดงกระโปรงน้ำเงินเราเด็กกระโปรงบ้านนอกอะค่ะเขาจะแยกกลุ่มแยกก้อนกันวิกฤตมันสร้างให้เรา ได้ต่อสู้แทนเพื่อนจึงกลายเป็นว่าพี่ไปเป็นผู้นำเพื่อนกลายเป็นหัวหน้าเป็นประธานเนตรนารีตั้งแต่ระดับมัธยมมันเลยเป็นการพิสูจน์ว่าโอเคจากเด็กบ้านนอกเราเข้าสู่ความเป็นเมืองก็เริ่มที่จะเป็นผู้นำแต่ว่าจุดพีคก็คือช่วงมัธยมขึ้นมหกมาเนี่ยตอนนั้นมันมีรายการพาสอนโต้คารมมัธยมศึกษาตอนนั้นช่องสามที่ออกตอนเที่ยงเลยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ชนะ แล้วเราก็ได้ออกทีวีแล้วเราก็ชนะแล้วเราก็ชนะอีกครั้ง มันเลยทำให้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด ซึ่งตอนนั้นจังหวัดต่างจังหวัดยังไม่ค่อยได้เข้าไป แต่ในขณะเดียวกันเราก็ประมาทกับชีวิตเราเด็กด้วยนะคะ ก็รุ่นรอบที่แบบลึกๆเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่มีคนคอยให้ข้อมูลมาก สุดท้ายก็เลยแพ้ในรอบรองชนะเลิศ หลังจากที่ไปออกลงออกรายการแล้วการเลือกประธานนักเรียน พี่ก็เลยได้เป็นประธานนักเรียนโดยที่พี่ไม่ต้องหาเสียง เด็กๆเลือกพี่ คือคะแนนนี่คือท่วมท้นเลยได้เป็นประธานนักเรียน ผู้หญิงคนแรกของโรงเรียนที่เป็นประธานนักเรียน หลังจากนั้นก็พอเข้ามหาลัยละไปสอบอะไรมันก็ ช่องทางมันมันไม่ได้เยอะ ก็เลย เอนทรานไม่ติด รู้อยู่แล้วมันเอ็นไม่ติดอะค่ะ เอ็นจุฬา เอ็นธรรมศาสตร์ เอ็นสื่อสารมวลชน เอ็นมนุษยศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารมวลชน ก็เลยพอเอ็นไม่ติด ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนค่าเวลาเดี๋ยวสอบเอ็นใหม่ก็ได้ที่รามคำแหง คณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชน ตอนแรกเลยอะตั้งใจว่าเออเรียนค่าเวลา เอ๊ะเรียนไปเรียนมาเทอมแรกเก็บได้แปดเก็บเทอมที่สองเก็บแปดเทอมซัมเมอร์เก็บหกโอ้ไปไปมา ดูเก็บหน่วยกิตแล้วเนี่ยพี่จบสามปีแน่ แต่เนื่องจากว่าช่วงสุดท้ายอะค่ะมันติดติดเล่นติดเที่ยวนิดนึงเหลืออีกแค่ตัวเดียว จริงๆก็คือมันไปเก็บมาเนี่ยก็สามารถจบสองปีครึ่งแล้วเกียรตินิยมด้วย พี่เที่ยวทุกคืนอะกินเหล้าทุกวันเที่ยวทุกวันดูหน้าห้าวมากนะคะ แต่ว่ากินเหล้านี่อ้วกค่ะฉะนั้นมันไม่ถึงกับติดเหล้าเพราะกินมากปุ๊บพี่จะอ้วกพี่จะเกิดการอาเจียน เป็นคนสุดทุกอย่างสุดซ้ายและสุดขวาเราจะเห็นว่าตรงกลางอยู่ตรงไหน เท่ากับว่าพี่จบรามคำแหงสามปี หลังจากนั้นพอจบมหาลัยเนาะทุกคนก็ต้องมีหางานทำเราก็เป็นหนึ่งคนที่หางานทำสมัครงานไปทั่วเลยแหละ แต่ว่ามันจะมีอยู่งานหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่าเราโฟกัส ก็คือ โฆษกประมูลรถยนต์ พี่ไม่มีประสบการณ์แต่พี่ถูกเรียกสัมภาษณ์เพราะประวัติพี่ส่งไปเยอะในการทำกิจกรรมอยากพูดเลยพูดเลย ก็ได้ดีค่ะพูดอะไรก็พูดได้พี่ก็เต็มที่เลยค่ะใส่ feeling ทุกอย่างไม่ได้คาดหวังไงว่าต้องได้อะถ้าบอกเอาคนนี้พี่เลยกลายเป็นโฆษกผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มีประสบการณ์แล้วคนอื่นๆเขาเข้าไปเขามีประสบการณ์หมด พี่ก็ไหลมาทำเป็นผู้นำแม่ทีมเต็มตัวเลยที่แรกขายอาหารเสริมยาก็เป็นผู้นำที่แรกก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งมีรายได้หลักแสน สามแสนห้าแสนเจ็ดแสนขึ้นมาเป็นเลเวลทีนี้มันก็เอาละเหมือนติดปีกอะค่ะมันเริ่มแบบฮิตฮิตอะวัยรุ่นอะมันแบบสำเร็จเยอะเอาไงดีก็ไปไปมาก็ไปทำผู้นำที่นั่นไปทำผู้นำที่นี่ก็ส่วนใหญ่พี่อะจะเป็นผู้นำเงินล้านสมัยก่อนก็ไปเป็นผู้นำที่ไหนเราก็สามารถอ่านแผนการตลาดได้สามารถ present สินค้าได้สร้างองค์กร จากคนไม่เป็นธุรกิจเลยเข้าสู่องค์กรเราได้ ตัวเปิดบริษัทนี่แหละที่แลกแลกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อพอเราเริ่มทำเองนี่แหละความที่เราไม่รู้อีกหลายเรื่องในการเป็นผู้ประกอบการอันนี้มันเริ่มละเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะจุดเริ่มต้นคืออะไรรู้ไหมทำไมพี่ถึงเริ่มรู้จักมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่เพราะอะไรรู้ไหมผู้นำแม่ทีมมาเสนอแผนพี่บอกเอออะงั้นก็ลองดูก็ได้คุณไม่มีอะไรจะเสียแล้วสถานการณ์นั้นอะพี่จำบรรยากาศได้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยังเป็นรอยเลยพี่นับเงินสดอะจนเงินสดบาดมืออะคือเงินมันไหลเข้ามาเยอะจริงๆไหลเข้ามาด้วยแผนการตลาดที่แบบมาลงทุนก่อนแล้วผลตอบแทนที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดมากๆๆๆๆแล้วโปรโมชั่นแบบเปิดขายสินค้าแบบการันตีการจ่าย แบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงมากสมมติน้องลงมาร้อยหนึ่งน้องได้คืนสามร้อยอ่ะโอ้ยคนไหลเข้ามาแบบ เยอะมากเยอะจะตกใจอะค่ะแล้วเราก็กลายเป็น คนอยู่บนเวทีเป็นกรรมการผู้แรกลงนามแต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องหาคนเข้ามาเยอะๆหาคนเข้ามาหาตัวแทนเข้ามาเหมือนทุกสมัยนี้เขาเรียกว่า dealer เข้ามาเหมือนกันเลยแต่ทีนี้เวลาจ่ายอะค่ะถ้าคนใหม่ไม่มาซื้อสินค้าหรือคนใหม่ไม่มาเปิดบิลหรือมาลงทุนเพิ่มเราจะไม่มีเงินจ่ายคนเก่าเลยเพราะมันจะจ่ายไปแบบบานไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันเริ่มถึงจุดจุดหนึ่งคนเริ่มนั่งรอเงินไม่ไปหาคนละ ก็ไม่ไปขายสินค้าหรือไม่ไปหาตัวแทนละ มันกลายเป็นว่าพี่ต้องจ่ายออกอย่างเดียวสุดท้ายพี่ก็จ่ายไม่ได้ ท้ายที่สุดผู้นำแม่ทีมที่มาอยู่กับพี่วันนั้นหายหมด ไม่เหลือใครเลย ความรับผิดและรับชอบคือเราเลย เจ้าของคนเดียวพี่ก็ถูกฟ้องพี่ก็ถูกแจ้งความที่กองปราบแจ้งความออกหมายศาลพี่ไม่มีเงินไปขึ้นศาล พี่ไม่มีเงินจ้างทนายความพี่ต้องไปศาลเอง พี่ต้อง คุยกับศาลเอง ศาลเมตตา ให้พี่อธิบายเองพี่ยังจำอารมณ์ได้เลยเอาว่ามาเลยน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดพี่ก็พูดพี่ก็ตอบตามเหตุการณ์จริงยอมรับผิดยอมรับถูกอันไหนใช่ตอบใช่อันไหนไม่ใช่ตอบไม่ใช่คือมัน คือมันเป็นการต่อสู้ที่มันโดดเดี่ยวมากนะเดินทางไปศาลคนเดียวแล้วทนายไม่มา ฉะนั้นบาดแผลของการประสบภัยของการไม่มีคนช่วยเนี่ยความโดดเดี่ยวพี่มันถูกสะสมแล้วมันเคว้งคว้าง มันย้อนย้อนความโดดเดี่ยว ย้อน การไม่มีที่พึ่ง วันที่หนักที่สุดก็คือมีชายชุดดำอยู่หน้าบ้าน แล้วแม่พี่เขาก็เรียกพี่ว่าเนี่ยเขาจะคุยด้วยพี่เดินไปคุยกับชายชุดดำพี่ถามเขาว่า พี่คะ พี่อยากได้เงินจากหนูที่คนพี่ให้ทวงมาทวง หรือ พี่อยากได้ชีวิตหนู ถ้าพี่อยากได้เงินจากหนูพี่ต้องให้หนูไปหาเงินแล้วหนูจะเอาเงินไปคืนคนที่พี่ให้ทวงเขาไปเลยนะ เขาโคตรแมนเลยนะชายชุดดำความเสียหายของตรงนั้นที่พี่ค่อยๆเยียวยาไปไม่ถึงสิบล้านด้วยซ้ำ พี่ก็เริ่ม เคลียร์ปัญหาแก้ปัญหาไปทีละเปาะในขณะเดียวกันในที่พี่แก้ปัญหาขึ้นศาลลงศาลเองเนี่ย พี่ก็ได้รับคำแนะนำจากที่ปัจจุบันก็คือพ่อของลูกเขาไม่มีอะไรจะช่วยพี่ไม่มีเงินจะช่วยพี่แต่เขามีคำแนะนำให้พี่ พี่เอาคำแนะนำเนี้ยไปขึ้นศาลพี่เอาคำแนะนำเนี้ยไปแก้ปัญหา มันทำให้พี่มีภูมิคุ้มกันในการที่มีหลักยึดในทางทางกฎหมายช่วงนั้นทางพี่เขาก็เข้าไป รับราชการตามเป็นตำรวจปกติแต่ว่าเรียนปริญญาเอกด้วยแล้วก็ได้ศึกษาข้อกฎหมายในพรบขายตรงด้วยมันก็เลยได้เกิดการเริ่มต้นความเป็นชีวิตคู่ในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้เหมือนคนทั่วไปเพราะเขาก็มีภรรยาจดทะเบียนอยู่แล้วก็เป็นภรรยาที่จดทะเบียนมีลูกสองคนส่วนพี่เป็นภรรยาไม่ได้จดทะเบียนแต่มีลูกด้วยกันสองคนเหมือนกันเขาไม่ใช่คำว่าน้อยอ่ะเขาเรียกเป็นเป็นภรรยาโดยโดยเปิดเผย คือพี่ไม่ได้ปิดบังและพี่ก็พูดถึงภรรยาที่จดทะเบียนเสมอ แล้วเราก็ไม่ได้มองให้มันเป็นเรื่องของดาราเหมือนกับหนังช่องเจ็ดช่องสาม เรามองว่าไม่มีใครเลือกได้ไม่มีใครอยากทำร้ายใครเราก็จะบอกว่าเราไม่อยากทำร้ายใครเพียงแต่ว่ามันมาอยู่ในจุดที่เรามีลูกแล้วอะเราถอยไม่ได้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราคือความเป็นแม่สำคัญกว่าในส่วนของพี่อะพี่จะอยู่ใน ฟังก์ชันที่ไม่ละเมิดคนอื่นไม่ได้มันไม่ได้เป็นการตกลงอะไรหรอกค่ะเขาก็รู้จักพี่อยู่ มันก็เป็นเรื่องของการยอมรับสภาพว่าเรามีลูก แล้วพี่ก็พูดว่าถ้าวันหนึ่งพี่ไม่ไหวกับสภาวะตรงนี้พี่ก็จะไปเอง มันไม่มีใครแย่งใครได้หรอกค่ะเรื่องเหล่านี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดพี่ไม่เคยปิดบัง ว่า ว่าพี่เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ไม่ได้จดทะเบียน พี่พูดถึง ภรรยาจดทะเบียนและลูกบ้านนั้นของพี่เขาเสมอ พี่ว่าการให้เกียรติมันสำคัญกว่า ใบเอกสารต่างๆเมื่อเวลามันเดินทางมาถึง วันที่พี่เริ่มแข็งแรงขึ้น ตอนที่อยู่ด้วยกันเขาก็เป็นพ่อของลูกที่ดีเขาก็เป็นตำรวจที่เป็นวิชาการทฤษฎีเรื่องกฎหมายเขาจะแม่นมากๆ แต่เนื่องจากว่าเขาก็เป็นข้าราชการ แล้วพี่เองก็มีชีวิตที่เริ่มแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันก็มีแนวคิดเป็นของตัวเองมันก็เริ่มชัดในวิธีการระบบเขากับระบบเรามันจะต่างกันการใช้ชีวิตเขากับเราก็จะเริ่มต่างกันที่พี่อดทนมาเกือบสิบปีเพราะอดทนเพื่อลูก แล้วก็ยอมเพื่อลูกแต่การยินยอมมันมันมีที่สุดของมันถึงเวลาตอนนั้นพี่ก็ออกจากบ้านด้วยเสื้อผ้าชุดเดียวไม่เอาอะไรออกมาเลย เหลือแต่ว่าฝากลูกไว้กับพ่อกับแม่ แล้วขอออกมาตั้งหลัก มันอดทนเพื่อเป้าหมายคือลูกแล้วจริงๆก็คือตอบแทนเขา ที่วันนั้นเขาเข้ามาช่วยชีวิต รักเขาไหมมันก็ต้องเริ่มก่อนก็ต้องมีด้วยแต่มันก็หมดลงไปตามเวลาพี่สื่อสารกับลูกแบบตรงไปตรงมาเสมอ ในตอนที่เขาเป็นเด็กเขาพี่ว่าเขาเห็นแล้วเด็กสมัยนี้ฉลาดมากพอ เวลาพ่อเขาโทรมาเครื่องเขาเขาก็จะบอกแม่พ่อโทรมา โอเคเขาก็จะเดินไปคุย เขาไม่ได้ขาดพ่อ เขาไม่ได้ขาดแม่ แค่เราแยกกันทำหน้าที่ แค่นั้นเองพี่ไม่เคยดราม่ากับลูกเราคุยกันแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเลยอะค่ะถึงวันนี้พี่ก็อยากสื่อสารให้เมื่อลูกพี่มาดู digital footprint นี้เขาเขาก็ยังมีพ่อ ที่ที่เป็นพ่อของเขาที่ดีในในในแบบเขาเท่านั้นมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายพี่ไม่ได้ไปฆ่าคนตาย พี่ไม่เคยมีเจตนาของการทำร้ายคนอื่น ใดๆในโลกใบนี้ถ้าคุณไม่เจอด้วยตัวเองคุณจะไม่รู้ ถ้าเรื่องของพี่มันเป็นประโยชน์หรือเป็นกำลังใจให้ใครมันก็น่าจะดีกว่าไหม เพราะพี่ผ่านมันมาได้ ด้วยที่ณวันนั้นเราก็ไม่มีใครมาบอก ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองหรอกคำพูดนี้พี่ว่าทุกคนได้ยินบ่อย แล้วความผิดพลาดทุกความผิดพลาดมัน มันมีราคาของมันเสมอ แม่ชีก็เลยแนะนำให้พี่อยู่ในผ้าขาว ตอนแรกจะบวชสิบสี่วัน แม่บอกมันไม่พอ ต้องเก้าเดือนพี่เลยบวชชีปลงผมเก้าเดือนไงคุณพี่เป็นคนไม่หนีเจ้าหนี้ พี่พูดเป็นคนคุยกับเจ้าหนี้ตลอดเวลาผ่อนตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ขึ้นศาลก็จ่ายก้อนสุดท้ายหลักแสนก็จบกันไป จุดเปลี่ยนของจุดหนึ่งที่เราจาก ผู้จำหน่ายอิสระ เจ้าของบริษัทมาทำสำนักงานที่ปรึกษากฎหมาย ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนตัวเล็กเริ่มต้นเลยเพราะคนตัวเล็กมันไม่มีเงินเขาถูกตัดรหัสระงับคอมมิชชั่นไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกบริษัทเอาเปรียบบริษัทมีเงินแต่คนเหล่านี้ไม่มีเงินพี่ก็ใช้คำแนะนำให้แนวทางหรือแม้กระทั่งโทรคุยเจรจาไกล่เกลี่ยให้มันเกิดการ เดินหน้าไปด้วยกันก็หลากหลายจนพี่จำคดีไม่ได้ละพี่ว่าพี่ว่ามันเกินพันนะ พี่อยู่วงการนี้มาสิบเก้าปีอะตั้งแต่เป็นผู้จำหน่ายอิสระเป็นบริษัทเป็นใดๆทั้งหมดสิบเก้าปีทำสำนักงานน่าจะสิบปี เริ่มต้นก็คือว่าพี่อยู่ในวงการนี้ พี่อยากแก้ปัญหาที่ต้นเหตุพี่ก็ทำหลักสูตรขายตรงเข้ามหาวิทยาลัยในการพรีก็เลยเชิญคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมาสอนหนึ่งในนั้นก็คือพอลซึ่งก็มากับพี่ธเนศในตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเขาก็เข้ามาสอนน่าจะเป็นสิบนั่นแหละสิบปีนั่นแหละค่ะคือรู้จักเริ่มต้นตรงนั้นนะคะหลังจากนั้นมาเขาก็ได้ข่าวว่าไปเปิดบริษัทเองแยกจากพี่ธเนศไปเปิดเองเป็นออนไลน์ ดิไอคอน ตอนแรกเขาเป็นไอคอนกรุ๊ปกลุ่มไอคอนแล้วก็มาเป็นดิไอคอนพี่ก็รู้แค่นั้นแต่ว่าในช่วง conflict กันตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ขายตรงเขาเป็นออนไลน์เขาบูลลี่อาชีพคนก็มาฟ้องพี่พี่ก็เลยทะเลาะกับเขาเล็กๆก็เลยไม่ได้คุยกันอีกพอเขาเติบโตเขาร่ำรวยก็แยกกันไปมาเจอกันอีกทีก็ตอนมีผู้เสียหายเนี่ยเป็นร้อยคนนะมาหาพี่แต่พี่คัดกรองที่ช่วยได้จริงๆคือแปดสิบเก้าคนในเคสล่าสุด พอช่วยเสร็จใช้เวลาเป็นเดือนน่ะก็เลยประสานให้ ประสานไปที่พอลผู้เสียหายก็อยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้คนจ่ายก็ไม่อยากจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลยต้องมาชนกันตรงกลางที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงขนาดจ่ายไม่อยากจ่ายหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เกือบแปดล้านแปดล้านกว่าแปดล้านสามมันก็จ่ายมาเกือบสิบล้านในความหมายที่มันพูดนั่นแหละเขาจ่ายเงินสดกันโดยตรงผู้เสียหายยื่นข้อเสนอไปสิบห้าบวกห้า สองชุดแปดสิบเก้าคนแต่เขาจ่ายกันเองซึ่งพี่ไม่เคยรู้ยอดเลยเขาจ่ายกันหนึ่งต่อหนึ่งเพราะต้องเคลียร์บิลกัน ลงทุนเท่านี้ได้คอมไปเท่านี้หักกันเท่านี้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 มาหมดบอสสวยบอสวินบอสปันบอสแลบมาหมดเลยคือมันจบไปแล้วสามเดือนนะคุณชุดเนี้ยจบไปแล้วสามเดือนทุกคนแยกย้ายแต่พี่ไม่มีใครติดต่อพี่เลย แต่พอสามเดือนผ่านไปพ่อเขาโทรหาพี่เขาไลน์หาพี่พี่อยู่ไหนกินข้าวกันผมมีเรื่องปรึกษาก็ได้คุยกันพี่บอกมีอะไรมีปัญหาแบบนี้แบบนี้พี่ต้องทำยังไงวันเนี้ยพอไม่ใช่ผู้เสียหายพี่ต้องทำงานให้พอฟรีเหรอ ในเมื่อมันจบไปแล้วแปดสิบเก้า สามเดือนที่แล้วแล้วเนี่ยมันมาหาใหม่อ่ะพี่ต้องทำงานให้มันฟรีเหรอตอนนั้นมันยังไม่ได้มีเรื่องอ่ะพี่ก็ต้องคิดตังค์ดิตอนนั้นน่ะคือเขาบอกอันเอาวางมาก่อนเพราะปัญหามันเยอะโหเยอะมากเขียนมา พี่เอาวางมาก่อนตอนนั้นเขาเลยจ่ายมาสามแสนบอกแก้ข้างนอกกับแก้ในคุกไม่เหมือนกันนะที่พี่บอกมันไปแล้ว สุดท้าย เขาก็มาเอาแผนงานกับพี่ เขาก็มาจ่ายค่าแผนงานให้พี่ไปวางทีม solution ซื้อโทรศัพท์มาจ่ายอีกสามแสน เพื่อทำงานพี่ก็จ่ายออกไปต่อสามแสนในการทำงาน พี่ก็พี่มารู้ทีหลังในรายการของกระแสว่าเขาบอกเขาเสียใจมาก เขาโดนพี่ตบคุณเชื่อไหมมันอะกอดพี่พี่อย่าทิ้งหนูนะไอ้ปันอะพี่อย่าทิ้งหนู พี่จะเอาอะไรพี่บอกพี่ต้องช่วยหนู หนูไม่มีใคร มันกอดพี่แล้วแม่งพอไปอยู่ในรายการของกระแสบอกพี่ไปตบทรัพย์ พี่นั่งอยู่ ต่อหน้าพี่หนุ่ม พี่ไม่ได้ตกใจที่เอาคลิปมาเพราะพี่ไม่กลัวคลิป แต่พี่ตกใจกับความรู้สึกที่ มึงพูดกับมึงทำกับกูอ่ะมันคนละอย่าง พี่ตกใจอันนั้นมากกว่าพี่ พี่จุก นี่เราโดนหักหลังแบบ นุ่มนวลหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมันสับสน ตอนแรกพี่ถอยละเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันกระทบกับลูกแต่พอมันนึกอีกทีหนึ่งเฮ้ยมึงต้องกลัวกูหรือกูต้องกลัวมึงเราต้องกลัวมันหรือมันต้องกลัวเราคุณนึกออกไหมคะ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ มันทำให้เรากลัวแล้วทำไมเราต้องกลัวมันนะแล้วอะไรจะเกิดอ่ะมันก็ต้องเกิดถูกไหมคะ ดังนั้นวันนี้สู้กันเลยดีกว่า ขอแค่ว่าเนี้ยอย่ายุ่งกับลูกพี่ พี่ก็เลยบอกกับเทวดาว่ากูบ้าพออย่าเอาบาปเอาแพะมาให้กู ไม่ได้แปลกอะไรคะที่เขาจะเล่นพี่ค่ะพี่ว่าพี่เป็นคนแรกอย่าแปลกใจเพราะถ้าฆ่าพี่ตายมันรอดไงจำคำนี้ไว้นะคะถ้าเขาฆ่าพี่ให้ตายเขาจะรอด เพราะจะไม่มีใครถอดสลักปมเขาได้เลยเขาอยู่วงการขายตรงมานานเขารู้เขาต้องซ่อนอะไรเขาขึ้นศาลมาเขารู้เขาต้องเปิดอะไรไม่เปิดอะไรปิดอะไรเปิดอะไรเขาฆ่าพี่ตายเขาได้หลายเด้งจะไม่มีคนไปแกะแผลเขาส่วนสังคมเวลาจะเป็นตัวตกผลึกเอง